The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีมือถือตัวเด็ดมาฝากนะครับ โดยเป็นมือถือตัวใหม่จาก OnePlus นะครับ ที่แรงจนไฟลุกด้วย Snapdragon 8 Gen 5 พร้อมคะแนนบน AnTuTu ทะลุ 3.5 ล้านนะครับ พูดเลยว่านี่คือเรือธงที่เกิดมาเพื่อทำลายสถิติชัดๆครับ มาดูกันว่า Ace 6T เนี่ย ตัวเนี้ยมันแรงขนาดไหนครับ วันนี้เราอยู่กับข้อมูลล่าสุดของ OnePlus Ace 6T นะครับ ว่าที่สมาร์ทโฟนตัวท็อปที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ และที่น่าสนใจคือ มันจะเป็นมือถือรุ่นแรกในจีนที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 5 รุ่นใหม่ครับ ที่ยังไม่ทันเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำครับ แต่ผลทดสอบเนี่ยครับ ดันหลุดมาก่อนแล้ว และคะแนนนี่คือแบบบ้าไปแล้วครับ โดยข้อมูลจากฐานข้อมูลบน AnTuTu ล่าสุดนะครับ เผยว่า OnePlus Ace 6T นะครับทำคะแนนรวมได้ 3,561,559 คะแนนครับ โคตรแรงครับ และเวลาแยกหมวดคะแนนก็ชัดเจนแล้วว่าชิปตัวใหม่มันอัปเกรดแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ โดยมีหมวดหมู่ดังนี้ครับ CPU 161,167 คะแนน GPU 1,160,801 ครับ Memory 538,316 ครับ UX 801,275 ครับ เฉพาะตัว GPU เนี่ยเกิน 1.16 ล้านแล้วนะครับ เนี่ยถือว่าสุดมากสำหรับคนเล่นเกม หรือคนที่ใช้มือถือทำงานกราฟิกหนักๆ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยมาเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูง Android ในปี 2026 แบบไม่ต้องสงสัยกันเลยครับ มาดูสเปคอื่นๆของเจ้า OnePlus Ace 6T กันบ้างนะครับ ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกันครับ เพราะมันยัดของระดับเรือธงทั้งนั้นครับ RAM 16 GB LPDDR5X ครับ Storage 1 TB ครับ หน้าจอ OLED 6.83 นิ้ว ความละเอียด 1.5K ครับ Refresh Rate 165 Hz ครับ เล่นเกมเนี่ย ลื่นแบบเลื่อนนิ้วและภาพตามทันทุกเฟรมแน่นอนครับ แบตเตอรี่ 8,000 มิลลิแอมอันนี้โคตรใหญ่ครับ ใช้งาน 2 วันสบายๆ ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล บวกกันสั่น OIS ครับ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลครับ ลำโพงคู่กรอบอลูมิเนียม สแกนนิ้วอุลตราโซนิกใต้จอ คือมันเป็นการผสมกันระหว่างมือถือเล่นเกม และก็มือถือใช้งานจริง แถมได้มือถือที่แบตอึดยัดมาแบบไม่ห่วงอะไรเลยครับ มาดูชิปที่ซ่อนพลังอยู่ข้างในกันบ้างครับ Snapdragon 8 Gen 5 มีรายงานว่าใช้กระบวนการผลิต 3 นาโนเมตร และเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ที่เน้นความแรงบวกควบคุมความร้อนแบบฉลาดขึ้น CPU แบ่งเป็น 8 คอนะครับ คอใหญ่ 2 คอ ความเร็วสูงสุด 3.8 GHz ครับ ใช้เล่นเกมหนักๆ หรือเปิดหลายแอปได้สบายครับ คอประสิทธิภาพ 6 คอ ความเร็ว 3.32 GHz ครับ งานทั่วไปเร็วลื่นประหยัดไฟครับ คืออัดเต็มแบบไม่มีกัก และถ้ามองจากคะแนนที่ออกมาวันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเหนือกว่า Snapdragon รุ่นก่อนๆ แบบชัดเจนครับ แบบนี้เนี่ยมือถือสำหรับปีหน้านะครับ เตรียมแข่งกันแรงระเบิดแน่นอนครับ แต่เจ้าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือหน้าจอ 165 Hz เนี่ยแหละครับ เนี่ยมันเป็น rate ที่มือถือระดับ e-sport เขาใช้กันแล้วนะครับทำให้ภาพไหลได้ถึง 165 เฟรมต่อวินาที โดยเฉพาะเกมยิง เกมต่อสู้ เกมแข่งรถ พอจับคู่กับชิป Snapdragon 8 Gen 5 แล้ว มันจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมลื่นที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ โดยตัวเครื่องนะครับจะมีให้เลือก 3 สีได้แก่ ดำ เขียว ม่วง และอาจมีรุ่นพิเศษ Genshin Impact Limited Edition ให้แฟนเกมเก็บสะสมกันด้วยครับ สรุปเลยนะครับ OnePlus Ace 6T คือมือถือที่อัดสเปคแบบ Overkill ชิปใหม่แรงล้น คะแนน AnTuTu ทะลุ 3.5 ล้าน แบตในโคตรอึดครับ 8,000 มิลลิแอมหน้าจอ 165 Hz กล้องครบ ฟีเจอร์แน่น ราคาก็น่าจะดุเดือดมากแน่นอนฮะ และถ้า OnePlus เปิดราคามาดีเหมือนเดิม ผมบอกได้คำเดียวว่าตลาดสั่นสะเทือนแน่ๆครับ และ Ace 6T จะเป็นหนึ่งในมือถือ Android ที่คนพูดถึงเยอะที่สุดช่วงต้นปีหน้าแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อีกเนี่ย ผมฝากกดไลค์ กดติดตามพวกเราไว้หน่อยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยี gadget ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตตลอดเวลานะครับผม สวัสดีครับ